สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่าน มาคำพี่น้องมื้อนี้มาคำ ไปธุระมาครับเขาเมืองมา ไปได้หอย หอยบิดพี่น้อง มา ลองเบิ่งบ่เคยกินจักเที่ยดอกพี่น้องเห็นเขากินเป็นตาแซ่บแต่แซ่บแต่ว่าโอ้ยไปเห็นพอดีเลยต้องการซื้อมาเลยครับ มากับช่อง YouTube แดกอย่างเดียวพี่น้องแดกอีหลีอีหลอ มื้อนี้ มันมีลวกกับย่างนะครับนี่ย่างครับย่างพี่น้องย่าง อันม้วนนี่ลวกเลยครับนี่ลวก กับบ่ต่างกันปานใดครับ ย่างกับลวกเดี๋ยวสิลองเบิ่งวีเอสเบิ่งว่า มันสิแซ่บไหนระหว่างลวกอันนี้ลวก อันนี้ย่างพี่น้อง ตัวย่างมันจะแซ่บกว่าเด้พี่น้องเบิ่งเด้อ เอามามาครับมาลองเบิ่งบัดนี้เอาวางนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะจะไปคิดมากมายหยังมากมายเงี้ยเนาดอก วายเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอาซองผมอยู่ไสล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังได กระดาษตอนในระวังยานี่ อืม บ่ได้จักตอนจ้อย ออกก่อนนี่ออกก่อนก่อนพี่น้อง คือสิลาดบ่พี่น้อง ฮะ คือเป็นสิวะ มา เสียบเลยพี่น้อง เฮ้ย คือหอยแครงตัวละพี่น้อง โอ้เพิ่งเคยกินอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้ พ่อกินอยู่เด้อพี่น้องสามโลร้อยปะนะหอยมันพ่อกินอยู่ตัวนี้ ใส่เบิ่งน่ะ ปลาทูครับตอนเต็มปากเต็มคำอีหลีพี่น้องเอ้ย อื้อหือ แก้วก็แซ่บ อื้อหือ มึงเกี่ยวบ่พี่น้อง สวยบ่เนี่ย แซ่บครับพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อครับห่วย มันแซ่บกว่าหอยแครงตัวพี่น้องเบิ่งเบิ่งบัดนี้กินอันย่างบัดนี้เอ้า เบิ่งอันย่างพี่น้อง มา ลงไป มึงน่ะย่างมันเป็นได หอยแครงดีๆล่ะพี่น้อง บ้า อืม จะได้ซื้อมากินดูๆได้พี่น้องบัดเนี่ย เอามาขายสามโลร้อย อืม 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 เจอเปียกมันบ่พี่น้องยำเปียกน้ำครับอืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง ลวกก็แซ่บ มันสิมาบ่พี่น้อง บ่เคยกินอีหลีครับ ต้องเอาตาออกบ่เนี่ย นี่ตาบ่เนี่ย ฮึ นี่ตาบ่เลยพี่น้อง มันจังหอยแครงนี่พี่น้อง แกะแกะลงใส่ได้บ่ฮะ ใส่ถ้วยได้บ่ฮะพี่น้องวางได้ คือเบิกบ่ อืม มันตัวหอยพี่น้องเห็นบ่ นี่ คือหอยยิบกี่บ้านเฮาบ่ฮะพี่น้องมันคือกันนี่แหละแต่ว่ารสชาติมัน มันแซ่บคือจั่งหอยแครงนี่ล่ะครับ อืม ครับ อันนี้ลวก อันนี้ย่างพี่น้อง อันนี้ลวกคือกันไหมล่ะ แซ่บพี่น้อง บ่คิดว่าจะแซ่บปานนี้พี่น้อง เต็มปากเต็มคำดีครับ อื้อหือ จักสิบรรยายจั่งใดพี่น้อง อืม อืม เนื้อมัน เนื้อหน่อยพี่น้อง อืม เนื้อเบิ่ง พวกก็ได้กินป่นๆเนี่ยคำละสองหน่วยพอดีเลี้ยงผมนี่กินคำโปๆนี่ สองหน่วยพอดี อืม ลืมบักแตง อืม คำละสองหน่วยพี่น้องเลยเต็มปาก อธิบายบ่ถูกทั้งย่างทั้งลวกแซ่บส่ำกัน อื้อหือ จ้างพี่น้องดูดิ เต็มปากเต็มคำดีดีพี่น้องเอ้ย มักแล้วล่ะบัดนี้ หอยแครงที่บ่ได้ซื้อเลยครับหอยแครงโลละสักร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบ่ซื้อแล้วล่ะซื้อจูดีดีกว่าครับสามโลร้อยนี่ แซ่บ แต่ละตอนจะตอนยังไงพี่น้องมากเลยล่ะ ถ้ากดไลค์ถ้าชอบกดไลค์ได้พี่น้องได้อใช่ก็กดแชร์ได้พี่น้อง ลืมกด Subscribe กด กระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มาใหม่มาเก่าก็ได้ มาใหม่บ่หลายดอกครับพี่น้องบ่ทันมีผู้ใดมาหลายกระดอกกระเดียดอก เพิ่งเฮ็ดเพิ่งสร้างเพิ่งทำครับ อื้อหือ แต่ว่าเน้นคุณภาพ อ่อนซ้อนครับ บ่เคยกินจังซี่เลยครับมันสิ เปิดว่าวกันพี่น้อง เปิดว่าวกันพี่น้อง เปิดว่าว สวัสดีกันนะ เมาบ่พี่น้องบ่เคยกินเที่ยเลยพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว มาแล้วครับไก่สดจะเป็นน่องไก่ปีกไก่ปีกบนขาไก่โครงไก่สดๆโบกไม้โบกมือกันได้ขอเชิญเลยนะครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาต้องการไก่สดขอเชิญเลยนะครับจะเป็นน่องไก่ปีกไก่ปีกบนขาไก่โครงไก่สดๆโบก
ครับ อย่าลืมช่องแดกจังเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งกันแย่งกัน อย่าถิ่มอย่าปลาอย่าล่างอย่าลากกันเด้อพี่น้องค่อยเฮ็ดค่อยๆสั่งกันไป เบิ่งกันไปครับ สิมีหยังดีๆให้เบิ่งไปเรื่อยๆแล้ว หน้านี้ต่อไปจะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อ ขุดบุกขุดมันเด้อบัดนี้ ย่างบ่นี่ครับย่าง โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง ว่าจะกินเบิดสิเบิดบ่เบิดดอกครับอิ่ม กินน้ำหลายโพดเมื่อกี้นี่ มันเผ็ดพี่น้องเอ้ย อิ่มพี่น้อง เผ็ด บางคนว่าเผ็ดมันกินหาที่แตงก็จะว่าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บครับแห้งเผ็ดแห้งแซ่บ อืม
โบกไม้โบกมือกันได้ ขอเชิญเลยนะครับ เชิญเลย ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาน่องซ้ายไก่สดขอเชิญเลยนะครับ เชิญเลย
บ่ไหวแล้วพี่น้องอิ่ม มันหน่วยใหญ่ เจ้าตอนใหญ่ๆ ก็ถึงบ่กล้ากินมาได้ครับขนาดบ่กล้ากินนะครับเนี่ยยังอยู่เลยครับผมซื้อมาสี่โล ยังสองโล ผมบ่กล้ากินผมยังก่อนมื้อนี้มันสิเป็นหยังไงบ่ย้านผิดกระบูนบ่ย้านมันมีหยังบ่ซั่นเด้ครับ ลองเสิร์ฟๆเบิ่งก่อนมันขึ้นผ่านขึ้นนี้ไปได้แสดงว่ามื้อเช้าม่วนนั่นเสร็จ ที่เหลือ ว่าผ่านบ่กล้ากินมาได้ย้านมัน ย้านมันผิดกระบูน เอ้าบอกหลายตัวเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิส่ำนี้แหละพี่น้อง มันเผ็ดนำแน่ อิ่มนำกระดอก สำหรับมื้อนี้ก็สิส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อเบิ่งกันอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นสิเฮ็ดหยังลงไปก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะเผ็ด โอ้สวัสดีครับผม